หนึ่งในเกมยิงปืนที่มีความสมจริงขั้นสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการที่แขนของคุณได้รับบาดเจ็บจะทำให้การเล็งปืนของคุณส่ายไปมาแบบนี้ การที่คุณตายคุณจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างบนตัวคุณไป การที่เราโดนยิงจนเลือดออกเราต้องใช้ผ้าพันแผลเพื่อหยุดเลือดก่อนแล้วค่อยใช้ยารักษา หรือถ้าอวัยวะเราถูกทำลายแล้วต้องผ่าตัดเพื่อรักษาท่ามกลางสนามรบเลยครับ
โอ้ยสมจริงเกิน
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
อะไรอีก
เงินที่ได้จากการฟาร์มคุณสามารถซื้อปืนโหดที่มีให้เลือกมากกว่า 50 กระบอก กระสุนเจาะเกราะที่มีให้เลือกถึง 5 ระดับ หรือจะเป็นเสื้อเกราะกันกระสุนที่มีให้เลือกถึง 6 ระดับ
ทั้งหมดจะต้องตกเป็นของฉัน
ฝันไปเถอะครับ
อะไรนะ
โอ้คิดดังไปหน่อย วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางพื้นฐานในการหาเงินของเกม Arena Breakout ฟาร์มยังไงหาเงินจากแหล่งไหนมาดูกันครับ
เริ่มเลยโอ้โหฉันเข้ามาแล้ว
เล่นดีๆนะครับ อย่าให้ตายนะ
ไปทางไหนนะ
โอ้อย่างแรกเปิดแผนที่ขึ้นมาก่อนครับ
อันนี้ซูมสินะอันนี้เหรอกูหลงทางแน่นอน
ตอนนี้จุดสีเหลืองคือจุดที่เราอยู่นะครับ
ทะเลสาบเทียมสินะ
ใช่ครับสำหรับจุดที่ฟาร์มหาของเพื่อนๆสามารถเล่นรอบนอกได้ ไม่ว่าจะเป็นจุดซื้อขายผลผลิตแถวถนนริมผาทุ่งข้าวสาลีทางทิศเหนือและทิศใต้ซึ่งจุดนี้มีกล่องลับอยู่ด้วยครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
ของลับๆที่ฉันชอบ
นอกจากนี้ยังมีแถวบ้านพักห้องเก็บของและพื้นที่ขนส่งสินค้าที่เป็นบริเวณ airdrop ตกลงมาอีกด้วยครับแต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงมากจนเกินไป ยังมีกล่องสมบัติสุดลับวางตั้งอยู่ในป่า อยู่ข้างบนทุ่งข้าวสาลีทิศเหนือครับชื่อว่ากล่องที่ถูกทิ้งครับซึ่งเป็นกล่องที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับบรรจุไอเทมค่อนข้างดีเลยครับเห็นไหมครับมีทั้งหมวกมีทั้งเกราะแล้วก็มีทั้งปืนเลยเฮ้ยหมวกเวล6จริงดีอันนี้คือขายราคาโคตรแพงเลยนะครับดูดิครับใบเดียวราคากลางคือ 55,000โอ้ยอันนี้คือผมโคตรโชคดีมากๆเลยนะครับสำหรับจุดฟาร์มอีกที่หนึ่งที่ผมแนะนำมากๆคือบริเวณหลังพื้นที่ขนส่งสินค้าครับซึ่งจะเป็นจุดที่มี airdrop ตกไว้ครับสำหรับสิ่งของใน airdrop อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงเลยนะครับแต่ถ้าหากใครชอบเสี่ยงๆผมขอแนะนำพื้นที่ high loot บริเวณคอกม้าและโมเตลที่มีทั้งกล่องอาวุธทั้งตู้เซฟซึ่งแน่นอนครับว่าใครๆก็อยากได้ จึงเป็นบริเวณที่มีความเสี่ยงที่จะตายสูงที่สุดครับ
และแน่นอนว่าฉันเลือก
จุดซื้อขายผลผลิต
คอกมา
โอ้ดีนะใส่ปืนไม่แพง
ฉันได้ยินนะไปลุย
โดยระหว่างทางถ้าเพื่อนผ่านบ้านไหน สามารถแวะเพื่อเก็บไอเทมก่อนได้เลยนะครับ
เริ่มจากบ้านหลังนี้สินะฮัลโหลขอรบกวนหน่อยนะคะโอ้ใครกินแล้วไม่ล้างเนี่ย
เขาก็ตกแต่งไว้เฉยๆไหมครับสำหรับของในเกมนี้มีหลากหลายมากเลยนะครับมีตั้งแต่ยันอาหารเครื่องดื่มหรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถค้นได้หมดเลยนะครับ
ไหนขอเจ๊ค้นหน่อยสิว่ามีอะไรบ้างโอ้โหว่างเปล่าโอ้โหอีบานีจนออกดีกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมจอสว่างนี้
อ๋อผมลืมบอกเลยครับว่าตอนนี้เพื่อนเข้าที่มืดหรือออกไปที่สว่างตาเราจะพร่ามัวปรับแสงไม่ทันแป๊บนึงนะครับ
สมจริงกันไปแล้วนั่นมันคอกวัวใช่ไหม
คอกม้า
อ๋อเบเดเบเดเงียบๆหน่อยเป้าหมายแล้วอยู่ข้างหน้าฉันเห็นกล่องหนึ่งด้านซ้ายอ่ะเดี๋ยวฉันไปดูข้างในแป๊บ
โหโชคดีมากเลยครับที่จุดเกิดของเราอยู่ใกล้ตอนนี้ไม่มีคนเลย
ไปไหนต่ออ่ะ
เลี้ยวขวาเข้าโกดังเลยครับสำหรับการฟาร์มบริเวณคอกม้าจะมี3จุดหลักด้วยกันคือจุดแรกบริเวณชั้น1จะมีกล่องระเบิดอยู่ครับซึ่งถ้าโชคดีจะได้ระเบิดเอาไปใช้ครับ
โอ้มันก็เกยมันก็เกยอ้ายมีแต่กระสุน
โอ้ยน่าสงสารไปต่อจุดฟาร์มที่2นะครับให้ขึ้นไปที่ชั้น2ได้เลยครับจุดนี้จะมีตู้เซฟอันล้ำค่าอยู่บอกเลยครับว่าถ้าใครโชคดีจะได้ทั้งกุญแจได้ทั้งของล้ำค่าแพงๆเลยครับ
และแน่นอนว่าดวงอย่างฉันต้องได้
<laughs> ได้เงิน 3,000
ขออนุญาตไปทำบุญแป๊บ
ขอไปต่อจุดที่3ก็คือจุดที่ฝากกล่องไว้นั่นแหละครับโดย map แรก map พื้นที่ไร่แม้ว่าจะไม่ได้มีของใหญ่เยอะแยะอะไรขนาดนั้นแต่ก็มีของดีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เล่นไม่ยากด้วย
หือทำไมดูเลิกลากสารภาพไปซะดีแกไม่ได้หยิบอะไรไปใช่ไหม
ผมไม่ได้หยิบอะไรไปเลยครับแม่นาย
ไหนดูสิ
เฮ้ยจะให้พร้อมกันทำไม
เฮ้ย ป้าเฮ้ยนี่มัน P90
ค่อนข้างโชคดีเลยนะครับ
ราปากละกูไหนดูสิไหนดูสิป้าจึงเท่
ว่าแต่ไม่รีบหนีแหละครับระวังตายนะครับ
โอ้เฮ้ยถอนกำลังด่วนว่าแต่มันขายได้เท่าไหร่นะโอ้ราคากลาง20,000ฉันพอใจแล้วฉันจะออกละอุ๊ยกล่องปฐมพยาบาลเก็บสักหน่อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับข้างหน้ามีคนโอ้ยอย่าเพิ่งเก็บครับเดี๋ยวก็ตุยเหรอครับ
ไหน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 
ด้านขวาครับด้านขวาครับ
เฮ้ยเสร็จไปหนึ่ง
โอเคบอทครับ
เอาหยอกถึงว่าตายง่ายจังแค่นี้ไม่คณามือพี่หรอกไอ้น้อง
หลังหนึ่งคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหันก่อนหันก่อนหันก่อนโผล่มาสิมันกลัวพี่แหละ โอ๊ยปืนอะไรดีขนาดนี้
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนปืนล่ะครับ
ไม่เอาเดี๋ยวมันเป็นรอย
โอ้ย งั้นลองอ้อมไปอีกด้านหนึ่งดูครับ
รับทราบเฮ้ยเดี๋ยว
ตรงแถวประตูบ้านครับ โอเคสวยครับเสร็จไปหนึ่งขวาอีกคนครับ
เรียบร้อย
โอเคเก่งมากครับครั้งแรกได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมเลยครับแต่ขอโทษนะครับเมื่อกี้บอทหมดเลยครับ
โอ้ทำไมความดีใจเมื่อกี้หายวับไปเลย
ด้านซ้ายมีคนครับ
ไหนไหนไหน อ้ายกระสุนหมด
ถ้าเป็นคนนะตายไปแล้วครับ
หมายถึงศัตรูตายเหรอ
หมายถึงตัวเองนี่แหละครับที่จะตาย
เดี๋ยวเพิ่งชวนคุยใช้สมาธิอยู่ไหนวะแกคิดจะรอดพ้นจากสายตาของฉันไม่ได้เหรอ โอเคตายละ
สวยครับ
เตียนว่าเราออกเถอะ
ได้ครับตรงไปข้างหน้าเลยครับโอเคเรียบร้อยครับ
easy จันนน
ไม่ว่าองค์ easy ทั้งนั้นแหละครับจบไวขนาดนี้เกมต่อไปจะเป็นฟาร์มกับคนบ้างครับ
เจ้าหมายความว่าอะไรนะ
ก็ยิงฆ่าคนเพื่อแย่งของไงครับ
ไว้
แต่ถ้าเพื่อนที่ไม่อยากฟาร์มตรงโซนกลางพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงก็สามารถเลือกฟาร์มรอบๆแผนที่เหมือนที่ผมอยู่บริเวณพื้นที่ขนสินค้าแบบนี้ได้นะครับข้างหน้ามีคนครับ
มาเข้ามา
เยอะนะครับระวังด้วยอยู่ในบ้านฝั่งขวาครับ โอเคสวยมากครับ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ต้องบอกก่อนครับว่าการฟาร์มคนเนี่ยเป็นอะไรที่เสี่ยงมากเลยนะครับผมแนะนำให้ดักซุ่มยิงจะมีโอกาสฆ่าได้มากกว่าครับข้างหน้านะครับ
เฮ้ยไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งออกครับซ้ายมือครับซ้ายมือครับ โอเคสวยครับเยี่ยมครับอีกคนครับ
เอ้ยสวยพี่สวย
อันนี้ซ้อมมือเฉยนะครับเดี๋ยวคนจริงๆจะมาแล้วนะครับด้านขวามีเสียงเดินนะครับระวังด้วย
โอเค
ระหว่างการรอแนะนำว่าให้ reload หรือเช็คกระสุนทุกครั้งนะครับ
โอเคพร้อมแล้วลุย
เสียงดูจริงจังขึ้นมาเลยนะครับอยู่บนพุ่มไม้บนหินครับ
จัดไป
ด้านขวามีคนนะครับโอเคตายแล้วครับเก่งมากครับ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยด้านซ้ายครับ
เดี๋ยว มันเข้าไปในบ้านอ่ะ
เรามีสองเองก็ได้เปรียบครับไปลุยครับ
เพื่อนกูนำหน้านี่ไม่กลัวตายเลย
โอ้ทำไมเพื่อนเก่งกว่าเธออีกครับ
ฉันยังไม่ได้เอาจริงจ้ะ
อ๋อเหรอไปออกไปพื้นที่ต่อไปกันครับ อ๋ออย่าลืมเช็คกระสุนทุกครั้งก่อนเข้าไฟนะครับ
โอ้น้อยกว่าครึ่ง โอเคพร้อมละ
ข้างบนมีคนกำลังเดินมาครับระวังครับ
โอเคตายแล้ว
โอเคตายครับสวยครับ
โอ้โหหน้าจอแดงเลย
ถ้าเลือดออกต้องใช้ผ้าพันแผลเพื่อห้ามเลือดก่อนนะครับ เมื่อพันแผลเสร็จแล้วค่อยใช้ยาฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ
ฟิน ไปลุยต่อ
เดี๋ยวครับไปเก็บของจากคนที่เพิ่งฆ่าเมื่อกี้ก่อนไหมครับ
ได้เลยลูกพี่ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บครับมีคนรอดักยิงด้านขวาอยู่ครับ
ไหน
หมอบก่อนเลยครับหมอบก่อนเลยครับ
อึ๊บ
น่าจะอยู่แถวตึกสีฟ้านะครับ
ทำไมแกเห็นฉันไม่เห็นล่ะ เฮ้ยจริงด้วย โอ๊ยกระสุนจะเป็นอะไรตอนนี้
ใจเย็นๆครับ
เป็นแป๊บเป็นแป๊บ อุ๊ยตายโอ๊ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น โอเคตายละ
เยี่ยมครับเก่งมากครับ
เอาไปทำไมมันดูลำบากลำบนขนาดนี้ถ้าของไม่ได้นี่ฉันยิงซ้ำเลยนะ
โอ้โหอันนี้ก็โหดไปครับ
ไหนดูสิ ลูกกระสุนแล้วก็อะไรเนี่ย เป้าหลอก
อ๋ออันนี้ดีอยู่ครับมันจะส่งเสียงฝีเท้าหลอกศัตรูได้ครับ
เฮ้ยชิโต้
เฮ้ย เดี๋ยวของจริงดีครับ
ทำไมแกตกใจกว่าฉันอีกมันคืออะไรอ่ะ
กุญแจสำหรับเปิดโกดังลับครับ
เชดดอกละ35,000
หุยแค่นี้ก็คุ้มค่ามากแล้วครับเอ๊ะ
เอ๊ะ เฮ้ยดอกที่สองบ้าไปแล้ว
หุยอันนี้สุดยอดจริงครับหนีครับหนีด่วนๆเลยครับ
รับทราบงับ
ตอนนี้บนตัวมีมูลค่าประมาณ100,000ได้แล้วนะครับ
โอ้ my god โอเคค่ะออกอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวครับด้านขวามีคนเดินครับ
เฮ้ยฉันจะตายไม่ได้
บนหลังคาครับ โอเคแตกหนึ่ง
สวย
อย่าเพิ่งดีใจครับมีอีกครับ
ฉันจะเอาเงินแสนกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
บนบ้านครับ
โอเคเห็นละ โอเคตาย
สวยมากเก่งมากครับ
โอเคน่าจะหมดแล้วนะ ฉันไปแล้วนะ ว้าว
<laughs> ใจเย็นครับ
ฮึบ
ข้างหน้ามีโอกาสมีคนเยอะนะครับระวังด้วยครับเห็นแล้วครับ2คน
โอ้ยฉันจะรอดไหมเนี่ย
โอเคลงไปก่อนครับ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ลองข้ามไปฝั่งนั้นก่อนไหมครับ
ไป
ระวังไว้นะครับข้างหน้าประมาณ3คนครับ
งั้นเดี๋ยวเราดักซุ่มดีกว่า
โหยเป็นความคิดที่ดีเลยครับเพราะถ้าเราเข้าไปตรงๆมีโอกาสตายสูงมากเลยครับเสียงมาจากข้างหน้าเดี๋ยวก็มีคนเดินมาแน่นอนครับ
โอ้กระสุนหมดโอ้ยปิดปืนแป๊บปิดปืนแป๊บ
ใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบนะครับ โอเคสวยครับ
ทำไมฉันรู้สึกกดดัน
โอเคไปต่อครับ ข้างหน้ามี1คนนะครับ
ไหน เฮ้ยเดี๋ยว
ใจเย็นๆครับ
โอ้ยกระสุนหมดอีกแล้วอ้ายหนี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 
หนีไปหากระสุนอีก
กรี๊ดจะหนีไปทางไหนได้เนี่ย เฮ้ยอย่าเดี๋ยว
อันนี้ถูกยิงจากทางด้านหลังถ้าหมอบจะมีโอกาสรอดได้อยู่นะครับแล้วเราก็ไปจะเอกบอท
อ้ายฉันจะตายไม่ได้
สำหรับในกรณีที่ศัตรูอยู่ใกล้ตัวขนาดนี้ผมไม่แนะนำให้หมอบบริเวณพื้นเลยครับ
โอ้เฮ้ยฉันรอดเฉย
และสำหรับในกรณีที่เราบาดเจ็บแถมยังไม่มีที่กำบังอีกผมไม่แนะนำให้ยิงสวนเลยนะครับเพราะจะทำให้ศัตรูรู้พิกัดของเราเลยครับ
โอ้
ข้าไม่ตายเรียกร้องความสนใจได้อีกครับ
มาพร้อมละ เสร็จไปหนึ่ง
ฮะผ่าตัดตรงนี้เลยเหรอครับ
เอาไม่ได้เหรอ
อันนี้ไม่แนะนำเลยครับ การผ่าตัดที่โล่งๆเนี่ยครับเพราะนอกจากจะเป็นเป้านิ่งเคลื่อนไหวช้ามากๆแล้ว การผ่าตัดจะกินเวลาค่อนข้างนานมากเลยนะครับ
เอาหน่าเอาหน่าจะเสร็จแล้ว
เป็นไงล่ะครับ
เงินแสนของฉัน
สำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมยิงปืนที่มีภาพสวยจัดเต็มแบบนี้ สามารถโหลดเกม Arenabreakout ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ